สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำกิจกรรมเกี่ยวกับชนิดของวัสดุไปแล้วนะคะ ใน อี พี แรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตไปพร้อมกับวิดีโอใช่ไหมคะ ที่ครูนุ้ยส่งให้นักเรียนดู ไปดูซิว่าเด็กๆบันทึกผลการทำกิจกรรมได้เหมือนกับครูนุ้ยหรือเปล่า แล้วเราจะรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสังเกตไปตอบคำถามกันค่ะ สำหรับวัสดุปริศนาชิ้นแรกที่ครูให้นักเรียนสังเกตก็คือผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมคะ วัสดุที่เอามาทำผ้าเช็ดหน้านั่นก็คือ คือผ้านั่นเองค่ะ ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ ต่อไปชิ้นที่สองที่ครูให้นักเรียนสังเกตก็คือ กล่องดินสอโลหะ เด็กๆหลายคนใช้กล่องดินสอนี้อยู่ใช่ไหมคะ วัสดุที่เอามาทำกล่องดินสอโลหะ นั่นก็คือ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ โลหะนั่นเองค่ะ วัตถุชิ้นที่สาม อ่าเป็นวัตถุที่เราเจอในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือยางลบนั่นเอง เอ๊ะ แล้วยางลบทำมาจากวัสดุอะไรนะ คำตอบก็คือ ยางนั่นเองนะคะ เด็กๆหลายๆคนเนี่ยตอบถูกกันแทบจะทุกคนเลยนะคะ จากการที่คุณนุ้ยได้ตรวจใบงานไปแล้วบางส่วนนะคะ เอาล่ะ วัตถุชิ้นต่อไปก็คือ ไม้บรรทัดพลาสติก เอ๊ะ แล้ววัสดุที่เอามาทำคืออะไรนะ อ่า ตอบถูกกันไหมเอ่ย วัสดุที่เอามาทำไม้บรรทัดพลาสติก ก็คือพลาสติกนั่นเองค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะ แก้วน้ำค่ะ เอ๊ะ แล้ววัสดุที่เอามาทำแก้วน้ำ คืออะไรนะ แก้วน้ำที่เราสังเกตนะคะทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าแก้วนั่นเองค่ะ แก้วน้ำเนี่ยอาจจะทำมาจากวัสดุได้หลายชนิดนะคะ แต่ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตของเรา แก้วน้ำที่ครูให้สังเกตทำมาจากแก้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนที่ยังตอบผิดอยู่นักเรียนสามารถแก้ไขคำตอบได้เลยนะคะ ต่อไป จานกระเบื้อง เอ๊ะ จานกระเบื้องทำมาจากวัสดุอะไรเอ่ย ไปดูคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ อ่า จานกระเบื้องทำมาจากกระเบื้องนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ต่อไป วัตถุชิ้นต่อไปก็คือครกหินค่ะ ครกหินทำมาจากวัสดุที่ได้จากธรรมชาตินั่นก็คือ หินนั่นเองค่ะ ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นครกหิน เพราะฉะนั้นวัสดุที่เอามาทำก็คือหินนั่นเองค่ะ วัตถุอีกชิ้นหนึ่งก็คือตะเกียบไม้ค่ะ ครูเชื่อว่าหลายๆคนเคยเห็นแล้วนะคะ ตะเกียบไม้ทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า เรียกว่าไม้นั่นเองค่ะ หลายๆคนตอบถูกกันใช่ไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยนะ เอาละค่ะ เราจบใน อี พี หนึ่ง ไปแล้ว ครูได้ทบทวนให้นักเรียนดูแล้วว่า วัตถุแต่ละชิ้นที่ครูให้สังเกตนั้นทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง ต่อไปจะเป็น อี พี สอง นะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสังเกต แล้วตอบคำถามลงไปท้ายกิจกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่นักเรียนจะตอบลงไปในใบงานเนี่ยจะต้องเป็นคำตอบที่ได้จากการสังเกตเท่านั้น วัสดุชิ้นไหนที่ครูไม่ได้ให้ดูเนี่ยไม่ต้องตอบนะคะสำหรับคำถามฉันรู้อะไรในข้อที่หนึ่ง วัสดุที่ใช้ทำวัตถุมีอะไรบ้างอ่าจากการสังเกตวัสดุที่ใช้ทำวัตถุเนี่ยมีอะไรบ้างคะเด็กๆ เอ๊ะจำได้กันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบของครูนุ้ยเลยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยตอบได้เหมือนครูหรือเปล่าอ่าเป็นยังไงบ้างคะคำตอบของนักเรียนที่ได้เนี่ยเหมือนครูไหมเอ่ย ถ้าใครที่ยังตอบไม่เหมือน นักเรียนแก้ไขให้เหมือน แล้วส่งคำตอบกลับมาใหม่นะคะสำหรับฉันรู้อะไรในข้อที่สองค่ะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุอ่าวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะ มีหลายชนิด แต่เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ จากการสังเกตในกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นอะไรบ้าง นักเรียนตอบลงไปในข้อสองให้หมดเลยค่ะ แต่อย่าลืมต้องตอบจากวัสดุที่เราสังเกตได้เท่านั้นนะ ไปดูนะคะว่าคำตอบของนักเรียนกับของครูเนี่ยเหมือนกันไหมอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะคำตอบของนักเรียนเนี่ยเหมือนกับของครูไหมเอ่ยวัสดุที่ใช้ทำวัตถุเนี่ยมีหลายชนิดเลยนะคะ จากการสังเกตของเราวัสดุที่ใช้ทำวัตถุได้แก่ ผ้า โลหะ ยาง พลาสติก กระเบื้อง หิน ไม้ แล้วก็แก้วนั่นเองค่ะ ต่อไป เป็นคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะคำถามข้อสุดท้ายนี้ถามว่าจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร ให้นักเรียนเลือกคำไปเติมนะคะมีคำมาให้อยู่สองคำคำแรกอ่านว่าอะไรนะ อ่ะคำแรกอ่านว่าหลายชนิด คำที่สองอ่านว่าวัสดุ นักเรียนลองเอาคำสองคำนี้ ไปเติมลงในช่องว่างดูนะคะ ช่องแรกจะต้องเติมคำว่าอะไรเอ่ยจุดจุดจุดที่ใช้ทำวัตถุต่างๆนี่จุดจุดจุด ช่องแรกเติมคำว่าอะไรดีคะ เติมคำว่า อ่ามีใครเติมได้เหมือนครูนุ้ยไหมคะจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าวัสดุที่ใช้ทำวัตถุต่างๆเนี่ยมีหลายชนิดนะคะแล้ววัสดุเนี่ยมีกี่ประเภทนักเรียนจะได้เรียนกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ